อันนี้คือในกลุ่มเมทิโอไลท์อุกกาบาตนะครับ ชาวบ้านซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ได้ยินเสียงดังระเบิดแล้วเจ้าลูกกลมลูกนี้หล่นมาโดนหัววัวในฟาร์มตายนะครับ อ่า อันนี้เราสามารถสอบถามคนชื่อนี้ได้นะครับ โอเคเนาะ และตัวนี้เป็นการแปลอัตโนมัติใน Facebook นะครับ เสร็จแล้วผมจะให้ดูภาพทุกอันเลยนะครับ แคปหน้าจอกดแปลใน Google ได้ มา ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ฝรั่งครับฝรั่ง นี่คือเหตุการณ์จริง อุกกาบาตลูกกลมเกลี้ยง ผิวเขาจะคล้ายๆกับปูนนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเอง แคปภาพขยายดูทีหลังแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม ผิวเขาจะเหมือนแบบเหมือนปูนอะบางคนถ้าในประเทศไทยก็จะบอกว่าลูกนิมิตเนาะ อ่า แบบนี้เลยครับ ซึ่งมันตกอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อ่า นี่ให้ดูทีละครึ่ง ให้เห็นผิวชัดๆกันไปเลย แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับผม สวัสดีนะครับ